สวัสดีครับ ผมฟุก PindeakreezteTower ครับวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกม Play Together ครับ ตามหาแร่ธารน้ำแข็งนะครับ ตอนที่ 8 ครับ เฮ้อนู่นนู่นนู่นด้านขวาด้านขวา เจอ2อันเลย อันนู้นแล้วก็อันนั้น <laughs> โอเค กัดอันนั้นหมดแล้ว โอเค อันนั้นนะโอเค อันนี้ยังไม่หมด โอเค โอเค หมดแล้ว โอเค นี่ก่อน การ์ดลอย 1 2 3 เอาไปโดน เดี๋ยวไม่โดน ไม่โดน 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 ไหนอะ ไม่โดนเลย โอเค เรียบร้อย โอเค ตามหาแร่ต่อ โดยการยืนรอเหมือนเดิม โอเค อวดปลา มันนะเอานี่กัน <laughs> โอเค ยืนรอเหมือนเดิม โอเคโอ้นู่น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 เจอ เอาไม่โดน หิน โอเค ก้อนเล็กก้อนเล็ก ก้อนนี้ก้อนนี้โอ๊ะ โอเค โอเคหมด เอาละ โอเคหิวจังเลย อันนะ โอเค เพราะนั่นไง <laughs> แล้วก็ตรงนั้นน่ะ โอเค อันนั้นทันไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นไม่เอาแล้วอันนี้อันนี้อันนี้นี้อุ้ยเจอสองอันเลยอะโอเค เอาอันนี้กันอันนี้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  อันนี้อันนี้ <laughs> <laughs> หมดแล้ว โอเค หิน โอเค แถม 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 <laughs> นี่ไง ก้อนเล็ก โอเค โอเค ก็จบไปแล้วกันสำหรับเกม Play Together ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฟุก PindeakreezteTower ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye see you again ขอบคุณครับ